ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณนุต ตารา นุสาสกา
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ รากรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
อ่า อันนี้เป็นพานของชั้นไหนคะ
สามทับสองค่ะ
ค่ะทำมีคอนเซปต์อะไรทำไมถึงทำพานแบบนี้ขึ้นมาคะเนี่ย
เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับวัยรุ่นที่ชอบขับรถเร็วค่ะ ก็จะได้มา อาจจะมาอยู่ในนี้ก็ได้หรือไม่ก็ชนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า โอเคนะคะ ก็คือเป็นการเตือนเนาะเพื่อนๆรุ่นเดียวกันที่มี ความ
คึกคะนอง
คึกคะนองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ชินโน วาเจ นะมามิหัง